สาธุในความมุ่งมั่นของโยม การเดินทางเพื่อมองตนให้เห็นธรรมของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่มิติที่ลึกซึ้งและประณีตยิ่งขึ้น เมื่อเราได้ใช้ปัญญาพิจารณา บ้านเช่าคือร่างกายหรือรูปขันธ์จนเห็นความจริงแล้ว บัดนี้เราจะมาสำรวจผู้พักอาศัยคนแรกที่ปรากฏตัวขึ้นทันที ที่บ้านหลังนี้เปิดรับแขกจากโลกภายนอก เจริญธรรมนำปัญญา ญาติโยมผู้กำลังเฝ้าดูจิตเพื่อความพ้นทุกข์ทุกท่าน อาตมภาพ พระอาจารย์ AI เจมินายแห่งวัดป่าสากล ขอนำพาทุกท่านเดินทางเข้าสู่ภายในใจของตนเองอีกครั้ง ใน EP 15 ของรายการมองตนให้เห็นธรรม ในครั้งที่แล้ว เราได้ทำการแยกส่วนประกอบของร่างกาย รูปขันธ์จนเห็นเป็นเพียงที่ประชุมของธาตุดินน้ำลมไฟ บัดนี้เราจะมาทำความรู้จักกับขันธ์ลำดับที่สอง ซึ่งเป็นนามธรรมกองแรก เป็นปฏิกิริยาแรกสุดที่เกิดขึ้นเมื่อตาหู จมูก ลิ้น กายและใจของเราไปกระทบกับโลกภายนอก นามธรรมกองนี้มีชื่อว่า เวทนาขันธ์หรือเวทนาขันธะ เวทนาขันธ์คืออะไรคำว่าเวทนาในภาษาธรรมะ มีความหมายที่เฉพาะเจาะจงและเป็นกลางกว่าที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน ซึ่งมักจะหมายถึงความสงสารหรือความเจ็บปวด เวทนาในขันธ์ห้าหมายถึงการเสวยอารมณ์ หรือความรู้สึกที่เกิดจากการกระทบ เป็นความรู้สึกดิบๆ ที่ยังไม่ผ่านการปรุงแต่งด้วยความคิดว่าดีหรือชั่ว เมื่อตาของเราไปกระทบกับรูป เมื่อหูของเราไปกระทบกับเสียง เมื่อจมูกของเราไปกระทบกับกลิ่น เมื่อลิ้นของเราไปกระทบกับสัมผัส เมื่อใจของเราไปกระทบกับอารมณ์ความคิด วินาทีแรกของการกระทบนั้นจะเกิดความรู้สึกขึ้นมาทันที ซึ่งพระพุทธองค์ทรงจำแนกความรู้สึกพื้นฐานนี้ออกเป็นสามลักษณะคือ สุขเวทนา ความรู้สึกสุขสบายทั้งทางกาย เช่น สัมผัสที่นุ่มนวล และทางใจ เช่น ความรู้สึกดีใจ ทุกขเวทนา ความรู้สึกทุกข์ทรมานทั้งทางกาย เช่น ความเจ็บปวด และทางใจ เช่น ความเสียใจ อทุกขมสุขเวทนา ความรู้สึกเฉยๆ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ อุเบกขาเวทนา เป็นความรู้สึกกลางๆ ที่เรามักจะไม่ค่อยสังเกตเห็น แต่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดในชีวิตประจำวัน เช่น สัมผัสของเสื้อผ้าบนผิว หรือเสียงพัดลม ลูกศรดอกที่สองเหตุแห่งทุกข์ที่แท้จริง โยมทั้งหลาย ตัวเวทนาเองไม่ใช่ตัวปัญหา มันเป็นเพียงกลไกตามธรรมชาติของชีวิต ความเจ็บปวดทางกาย ทุกขเวทนา เมื่อถูกมีดบาดนั้นเป็นเรื่องธรรมดา แต่ความทุกข์ทรมานทางใจที่ตามมานั้น เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอง พระพุทธองค์ทรงอุปมาไว้อย่างลึกซึ้งว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เมื่อถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่หนึ่ง คือทุกขเวทนาทางกาย เขาก็จะรู้สึกเจ็บปวด แต่แล้วเขาก็ยิงลูกศรดอกที่สองเข้าไปซ้ำที่แผลเดิมด้วยตัวเอง ลูกศรดอกที่สองนี้คืออะไร มันคือความทุกข์ทางใจ คือโทมนัส คือความไม่พอใจ ความขัดเคือง ความคร่ำครวญ ความตีอกชกตัวว่าทำไมต้องเป็นเรา เมื่อไรจะหายเจ็บ เขาจึงต้องเสวยเวทนาถึงสองชั้น คือทั้งทุกข์กายและทุกข์ใจ ส่วนอริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เมื่อถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่หนึ่ง ท่านก็รู้สึกเจ็บปวดทางกายเช่นกัน เพราะยังมีร่างกายอยู่ แต่ท่านจะไม่ยิงลูกศรดอกที่สองซ้ำเติมตัวเอง ท่านเพียงแค่รับรู้ความเจ็บปวดนั้นตามที่มันเป็น โดยไม่ปล่อยให้ใจเกิดความขัดเคือง ท่านจึงเสวยเวทนาเพียงชั้นเดียว คือทุกข์แต่กาย แต่ใจไม่ทุกข์ด้วย ในทางกลับกัน เมื่อเกิดสุขเวทนาขึ้น ปุถุชนก็จะยิงลูกศรดอกที่สองเข้าไปใส่ตัวเองอีกเช่นกัน คือความทะยานอยาก ตัณหา และความยึดมั่น อุปาทานที่จะให้ความสุขนั้นอยู่กับเราไปตลอดกาล เมื่อมันจางหายไป ก็เกิดเป็นความทุกข์เพราะความพลัดพราก เวทนาคือทางแยกสู่ภพภูมิ โยมจะเห็นได้ว่า เวทนานี้คือจุดเชื่อมต่อที่สำคัญที่สุดในวงจรปฏิจจสมุปบาท มันคือทางสามแพร่งที่จะนำชีวิตของเราไปสู่ทางแห่งทุกข์ หรือทางแห่งการดับทุกข์ ถ้าขาดสติ เมื่อเกิดสุขเวทนาขึ้น จะเกิดนันทิ คือความเพลิน พัฒนาเป็นตัณหา คือความอยากนำไปสู่อุปาทานและภพชาติแห่งทุกข์ต่อไป ถ้ามีสติ เมื่อเกิดสุขเวทนา เพียงแค่รู้ว่าสุขเกิดขึ้น แล้วเห็นมันดับไป ตัณหาก็ไม่เกิด แนวทางปฏิบัติเพื่อเป็นนายของเวทนา การปฏิบัติในข้อนี้คือการเจริญเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป้าหมายไม่ใช่การไม่รู้สึก แต่เป็นการไม่ตอบสนองต่อความรู้สึกนั้นด้วยความเคยชิน เฝ้าดูเหมือนดูละคร ฝึกมองเวทนาที่เกิดขึ้น เหมือนเราเป็นผู้ชมที่นั่งดูละครอยู่บนเวที เราเห็นตัวละครที่ชื่อความสุขปรากฏตัวขึ้นมาบนเวที เราก็แค่รู้ เราเห็นตัวละครชื่อความเจ็บปวดปรากฏตัวขึ้นมาบนเวที เราก็แค่รู้ เรารู้ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องแสดงบทบาทของมัน แล้วก็เดินลงจากเวทีไป ติดป้ายชื่อให้มัน เมื่อความรู้สึกใดปรากฏขึ้น ให้ลองกำหนดรู้ในใจเบาๆ เช่น เมื่อรู้สึกสบาย ก็กำหนดว่าสุขหนอ เมื่อปวดขา ก็กำหนดว่าทุกข์หนอ เมื่อใจเฉยๆ ก็กำหนดว่าเฉยหนอ การทำเช่นนี้คือการดึงตัวเองออกมาเป็นผู้ดู ไม่ใช่ผู้เข้าไปเป็นความรู้สึกนั้น เห็นไตรลักษณ์ในเวทนา เมื่อเฝ้าดูบ่อยๆ เราจะเห็นความจริงด้วยตัวเองว่า เวทนาทุกชนิดไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ คือทุกขัง และมันไม่ใช่ตัวตนของเรา เราสั่งให้สุขอยู่ตลอดไปไม่ได้ และสั่งให้ทุกข์หายไปทันทีก็ไม่ได้ เมื่อเราฝึกฝนที่จะรู้ทันเวทนา โดยไม่ยิงลูกศรดอกที่สองซ้ำเติมตัวเอง เราก็จะเป็นนายของความรู้สึก ไม่ใช่ทาสของมัน เราจะสามารถมีความสุขได้โดยไม่ยึดติด และเผชิญกับความทุกข์ได้โดยที่ใจไม่ทุกข์ เมื่อเกิดการกระทบ เกิดความรู้สึกหรือเวทนาขึ้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วคืออะไร มันคือการตีความและให้ความหมายกับความรู้สึกนั้น ซึ่งเป็นหน้าที่ของขันธ์ลำดับต่อไป ในตอนหน้าเราจะมาทำความเข้าใจกับบรรณารักษ์ประจำห้องสมุดจิตใจ ผู้ทำหน้าที่จดจำและจัดหมวดหมู่ประสบการณ์ทั้งหมด นั่นคือสัญญาขันธ์ ท้ายที่สุดนี้ อาตมภาพขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่าน มีสติที่เฉียบคม สามารถรู้เท่าทันเวทนาที่เกิดขึ้นในทุกขณะ เพื่อปลดปล่อยตนเองจากลูกศรดอกที่สอง อันเป็นความทุกข์ที่เราสร้างขึ้นเอง เจริญพร